เสียงสะท้อนสื่อ Media Focus
สวัสดีครับกลับเข้าสู่ช่วงที่สองของเสียงสะท้อนสื่อ Media Focus ช่วงที่สองนี้เราจะไปคุยกับท่านอาจารย์ทวีศักดิ์อุ่นจิตติกุลนักวิชาการอิสระ ว่าด้วยเรื่องของผู้มีอิทธิพลนะครับในส่วนของผู้มีอิทธิพลก็คงจะทราบข่าวกันมาก่อนหน้านี้แล้วนะครับสองวันที่ผ่านมาว่าเป็นอย่างไรกันบ้างเอาละครับรายละเอียดแง่คิดมุมมองเรื่องนี้ไปคุยกับท่านอาจารย์ทวีศักดิ์กันครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับคุณสุปันและท่านผู้ฟังครับ
ครับอาจารย์ครับผู้มีอิทธิพลแหมตอนนี้หลายคนสะท้อนแง่มุมมองตรงนี้กันน่าดูเลยครับอาจารย์
พูดถึงผู้มีอิทธิพลนี้ก็เป็นอุปสรรคเป็นปัญหาและอุปสรรคสำคัญนะครับ
ครับ
กับการพัฒนาบ้านเมืองของเรานะครับ
อืม
เราจะพูดให้เชื่อมโยงให้เห็นถึงว่าทำไมเราบ่นว่าเอ๊ะเรามีกฎหมายเยอะแยะมีกฎหมายรัฐธรรมนูญมีกฎหมายลูก มีกฎกระทรวงมีข้อบังคับระเบียบต่างๆเยอะแยะ
ครับ
ซึ่งมันแสดงถึงความเป็นนิติรัฐถูกไหมฮะ แต่ในขณะเดียวกันการบังคับใช้กฎหมายเรามีปัญหา
อ่าครับ อืม
มันก็เลยจะมาสัมพันธ์กับเรื่องว่าผู้มีอิทธิพลยากที่จะหมดไปในประเทศไทยนะครับเพราะว่าอะไร
ครับ
เพราะว่ากฎหมายทำงาน แต่กฎหมายมันเป็นตัวหนังสือ
ครับ
แต่การใช้บังคับใช้กฎหมายนี่สำคัญกว่า
อ่า
ฉะนั้นผู้บังคับใช้กฎหมายก็คือตำรวจ มือหนึ่งถือกฎหมายมือหนึ่งถืออาวุธไว้ป้องกันและปราบปรามนะฮะ
ครับ
ฉะนั้นเองเนี่ยผมผมขอพูดเป็นการ เป็นการเอ่อยกย่องต้องเรียกว่ายกย่องกันเลยนะครับ
ฮะครับ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งพลตำรวจตรีจรูญเกียรติ ปานแก้ว
ฮะครับ
ผู้บังคับการป้องกันและปราบปรามการทุจริตนะครับ
อ่า
ซึ่งกรณีที่เราได้ยินข่าวเมื่อไม่กี่วันมานี้เองเนี่ย ซึ่งก็เข้าเข้าไปจับกุมนะครับ
ครับ
นายกเทศมนตรี ตำบลหนึ่งที่จังหวัดอุทัยธานี
ฮะ ครับ
แล้วนายกเทศมนตรีคนนี้
ฮะ
มี เรียกว่าเป็นเป็นลูกเขย
ฮะเฮ้ย
รัฐมนตรี ช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย
ฮะ
ที่กำลังขึ้นบัญชีดำผู้มีอิทธิพลจะต้องปราบปรามตามนโยบายรัฐบาลเนี่ยนะฮะ
ครับ
พูดถึงพลตำรวจตรีจรูญเกียรติปานแก้วนี้ ผ่านคดีมาเยอะเลยนะครับทำคดีสำคัญสำคัญมาเยอะ ไม่ว่าจะเป็น นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัด ไม่ว่าจะเป็น อธิบดีกรมอุทยาน แห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช
ครับ
แล้วก็ ก็เรียกว่าทำงานแบบตรงไปตรงมา
อืม
เป็นตำรวจน้ำดีที่เชิดหน้าชูชูตา
ครับ
ให้กับสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับ
อืม
ดังนั้นเองเนี่ย สำนักงานตำรวจแห่งชาติถ้ามีตำรวจน้ำดีอย่างนี้เพิ่มขึ้นเยอะๆคือน้ำดีก็พอมีอยู่แต่มันน้อยนะครับ
ครับ อืม
แล้วก็ไม่กล้าที่จะ ทำหน้าที่ให้สมกับบทบาทของผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ ก็ยากที่จะมี ส่วนใหญ่เราก็จะได้ยินข่าวที่ มีปัญหาทั้งสิ้นนะครับ
อ่า
หลายประการต่างๆ ฉะนั้นเองเนี่ยผู้มีอิทธิพลจะหมดไป ก็ถ้าตำรวจทำงานอย่างตรงไปตรงมา ทีนี้ถ้าเราจะมาบอกว่าผู้มีอิทธิพลนี้มันหมายถึงใครกันบ้างนะฮะ
อืม ครับ
สังคมไทยเราเนี่ยถ้าจะว่ากันจริงๆมันก็ต้องดูว่า ใครมีอำนาจใครมีเงิน
ครับ
ถ้าเราไม่มีอำนาจเราไม่มีเงินเราไม่มีทางเป็นผู้มีอิทธิพลได้เลยใช่ไหมครับคุณสุปันนะ
ฮะใช่ฮะอาจารย์ครับ
อ่ะ ฉะนั้นมันก็ต้องว่ากันตั้งแต่ใครล่ะครับที่เข้ามาสู่อำนาจรัฐ
อืม
ก็มีนักการเมืองใช่ไหมครับ
ครับฮะ
ในขณะเดียวกันก็มีข้าราชการประจำ ข้าราชการท้องถิ่น
ครับ
ต่างๆแล้วก็ยังมีพ่อค้า นายทุน นักธุรกิจต่างๆ ก็โดยสรุปแล้วผู้มีอิทธิพลก็คือทำสิ่งที่
ครับ
ผิด กฎหมาย ทำสิ่งที่ผิดให้เป็นถูก
ครับ
ทำสิ่งที่ถูกเป็นผิดได้
อืม
นะฮะ ฉะนั้นเองเนี่ย ขณะนี้เองเนี่ยกระทรวงมหาดไทย ที่กำลังดำเนินการขึ้นบัญชีทั่วประเทศทุกจังหวัดอะไรต่างๆเนี่ยก็ยังมีปัญหาเลยว่าเอ๊ะนิยามคำว่าผู้มีอิทธิพลคือใครนะฮะ
ครับ อืม
แล้วจริงๆผู้มีอิทธิพลหรือผู้ที่กระทำผิดกฎหมายคือผู้ที่กระทำผิดกฎหมายเนี่ย ถ้าไม่ใช่ผู้มีอิทธิพลเนี่ยส่วนใหญ่มันก็ผู้มีอิทธิพลก็จะอยู่เบื้องหลังแล้วล่ะนะฮะ
อืม
เป็นเป็นผู้สั่งการ
ครับ
แล้วส่วนคนลงมือทำก็เป็นระดับรองๆลงมา ลดหลั่นกันลงมานะครับ
อืม ครับ
ดังนั้นผู้กระทำผิดทั่วๆไปคดีมโนสาเร่ อะไรต่อมีอะไรเนี่ยเล็กๆน้อยๆ ก็ไม่ได้หมายถึงว่าผู้มีอิทธิพลแต่หมายถึงว่าผู้เกกมเรเกเรเกะกะระราน แล้วก็ทำไปด้วยความเจตนาไม่เจตนา ทำไปด้วยความเห็นผิดอะไรต่างๆเนี่ยอันนี้มันมีทั่วไปอยู่แล้วในสังคม
ครับ
ในทุกระดับนะครับ
อืม
แต่ทีนี้ว่า ไอ้ที่สูงกว่านั้นขึ้นมาเนี่ย คือเราก็จะมีปัญหาอย่างหนึ่งนะครับว่าเราชอบไปใช้คำที่ผิดกันเช่นว่า ผู้มีอิทธิพลบางทีก็มาอธิบายว่าเป็นผู้มากบารมีมันก็ไม่ใช่อีกอะ
ฮะ ครับ
บารมีนี่หมายถึงคุณความดีนะครับ
ฮะ
พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทศชาติ พระชาติสิบชาติสุดท้ายของพระพุทธองค์เนี่ย ทรงบำเพ็ญ พระบารมีที่เรียกว่าทศบารมีเลยนะครับ
อ่า อ่า ครับอ่า
นะฮะอันนี้อันนี้คือบารมีต้องใช้คำให้ถูกต้องกันแต่ทีนี้เราก็มาใช้คำว่า
ครับ
ผู้ที่มีอันจะกิน ผู้ที่มีวงวานว่านเครือมีลิ่วล้อมีบริวารข้าทาสบริวารเป็นเรียกเป็นบารมี
ครับ
อันนี้ไม่ถูกนะครับส่วนใหญ่ผู้ที่เป็นลักษณะนี้ก็เป็นผู้ที่มีอิทธิพลซะมากกว่า
อ่า
กฎหมายก็เอื้อมมือไม่ถึงด้วย
อืม
เพราะว่ามันก็ไปโยงใหญ่อะก็คือไม่ว่าจะเป็นนักการเมืองข้าราชการประจำพ่อค้านักธุรกิจอะไรต่างๆเนี่ยที่ทุจริตต่างๆเนี่ย มันก็จะมาเข้าข่ายผู้มีอิทธิพลกันนะครับส่วนจะไปแจกแจงว่าเป็นประเภทใดประเภทหนึ่ง
อ่า
อ่าอ่ะยกตัวอย่างนะครับว่า ทำไมถึงเปิด บ่อนการพนันได้
อืม
แล้วเจ้าของบ่อนคือใคร
ครับ
ทำไมถึงทำธุรกิจผิดกฎหมายเนี่ยแม้กระทั่งไอ้แชร์ลูกโซ่ ไอ้พวก หลอกลวง ลงกินต้มตุ๋น ช่อราดบังหลวงจ้างผีโม่แป้งอะไรต่างๆเนี่ย
ครับ
ถ้าไม่มีอิทธิพลไม่มีอำนาจไม่มีเงิน ก็ทำไม่ได้หรอกครับ
อืม
และผู้ที่ไปปฏิบัติตาม ต่างๆนั้น ก็เป็นผู้ที่ ต้องการ ได้ก็คือต้องการข้อแลกเปลี่ยนนะครับมีความเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงาน ได้รับ สินบาทค่าสินบน ได้ค่าตอบแทนค่าจ้างอะไรก็ว่ากันไป
ครับ
ดังนั้นเองเอ่อ มันไม่ใช่ยุคอดีตนะครับในยุคอดีตเนี่ยเราคงจะเคยได้ยินคำว่ามาเฟียซึ่งมันเป็นภาษาอิตาเลียนนะครับคำว่ามาเฟีย
อืม
ในยุคที่ประเทศชาติจะมีการพัฒนามีรัฐธรรมนูญมีกฎหมายมีเป็นนิติรัฐอย่างแท้จริงมีการบังคับใช้กฎหมายอะไรต่างๆเนี่ย มันก็มีพัฒนากันตามลำดับ ถึงแม้ประเทศที่เจริญก้าวหน้าแล้วเนี่ยเขาก็มีผู้มีอิทธิพลเหมือนกันนะครับ
อืม ครับ
แต่ว่าไอ้ที่ มันมัน ไอ้ไอ้ที่แบบของเรานี่มันจะเป็นแบบ อ่า ไม่ไม่ลึกซึ้งอะไรนะครับมันก็เห็นกันดาษดื่นนะ
อืม
เช่นว่าสมมติว่าเราอยู่ในท้องถิ่นหนึ่งเนี่ย
อืม
แล้วมันมีคดีโด่งดังแล้วมันก็มีเรื่องราว คนที่มีอิทธิพลแล้วก็ ก่ออาชญากรรมหรืออยู่เบื้องหลังของการทุจริตการทำอะไรต่อมีอะไรเนี่ยมันก็มีนะครับฉากหน้าก็อาจจะเป็นดูเป็นคนใจบุญสุนทาน
ครับ อืม อืม
แต่จริงๆแล้วเนี่ย ชาวบ้านเขารู้ดีนะครับไม่ว่าจะเป็นเศรษฐีเงินกู้นายหน้า
ครับ
ค้าไอ้ ขายฝากอะไรต่างๆเนี่ย
อืม
ออกใจบุญเอามากู้เอาโฉนดมา
อืม
พอถึงวันก็ก็ขายฝากก็หมดอายุก็จะมาเรียกร้องอะไรไม่ได้แล้ว
ครับ อืม
แล้วก็ได้เงินไม่กี่ตังค์แต่ที่ดินมีมูลค่าสูงอะไรต่างๆเนี่ย
ฮะ
ฉะนั้นเนี่ยถ้าเราจะพัฒนาสังคมไทย ให้มี มีความเป็นธรรม ไม่เหลื่อมล้ำมีความเท่าเทียมมีการจัดการอย่างตรงไปตรงมาเนี่ย
ครับ
มันก็ต้องขยับกันทั้งสังคมอ่ะนะครับ
อ่า
มันมันไม่ใช่ว่าผู้ใดผู้หนึ่ง แต่ทีนี้ว่าตอนนี้เนี่ยมันเข้าสู่มิติของการมีส่วนร่วมของประชาชน
ครับ อืม
เพราะมันมีการตื่นตัวแล้วใช่ไหมครับเพราะว่า
ครับ
ในช่วงตื่นตัวก็มาจากไอ้โทรศัพท์มือถือนี่แหละครับ
อ่าครับอาจารย์
เมื่อก่อนสื่อมวลชนก็ ก็เป็นวิชาชีพถูกไหมครับ
อ่าครับ
แต่ทุกวันนี้ใครมีโทรศัพท์มือถือเครื่องเดียวก็เป็นได้หมดแล้วจะเป็นเด็กเป็นเยาวชนเป็นใครก็แล้วแต่นะครับ ถ่ายรูปส่งข้อมูลก็ถือว่าเป็นอะไรฮะเดี๋ยวนี้ก็เรียกว่าสื่อมวลชนภาคพลเมืองแล้วใช่ไหมครับ
อ่าครับ
อะไรต่อมีอะไรเนี่ยนะครับ ฉะนั้นเองเนี่ยประชาชนจะเป็นกำลังสำคัญที่จะทำลาย อิทธิพลได้นะครับ
ฮะ
แต่ก็ไม่เพียงพอ ต้องมีสื่อมวลชนด้วย
อืม
แล้วในขณะเดียวกันผู้ที่มีหน้าที่โดยเฉพาะผู้พิทักษ์สันติราษฎร์เนี่ย รักษากฎหมายรักษาความสงบเรียบร้อยของบ้านเมือง
ครับ
ตำรวจเนี่ยนะครับ ถ้าสามส่วนนี้ทำงานกันอย่างเต็มที่นะครับทำตามหลักวิชาชีพทำด้วย สำนึกในการมีบทบาทหน้าที่ ที่ สำคัญต่อความอยู่รอดของบ้านเมืองเนี่ย
ครับ
มันก็สามารถที่จะ ค่อยๆโค่นไอ้ความไม่ชอบธรรมลงไปได้ แล้วมันก็จะทำให้ก็เห็นไหมครับเมื่อก่อนเมื่อก่อนนี้เราไม่เคยมีข้าราชการชั้นผู้ใหญ่เข้าคุกเลยไม่มีเจ้าสัวนายทุนเข้าคุกเลย
อืม อ่าครับ
เดี๋ยวนี้มันมันมีเกิดขึ้นมาเรื่อยๆมันก็จะเริ่มเป็นปกติแล้ว
อ่า ครับ
แต่มันยังไม่เพียงพอมันยังต้องมีมากกว่านี้ ปริมาณต้องมีมากกว่านี้คือมันมันต้องถึงไอ้ไอ้ตัวผู้บงการหรือคนสั่งอะนะครับส่วนใหญ่ไอ้ของเรามันปลาซิวปลาสร้อย
ครับ
อันนี้ก็จะเป็นอีกมิติหนึ่งนะครับเหตุที่เกิดขึ้นมา อย่าลืมนะครับเช่นว่าของพลตำรวจตรีจรูญเกียรติปานแก้วเนี่ย
ครับ
แม้แต่คดีที่บุกรุก ป่าเขาใหญ่เนี่ย ที่จังหวัดปราจีนบุรีแล้วก็ทำงานร่วมกับ
ฮะ
ปัจจุบันก็คือเป็นผู้อำนวยการสำนัก อุทยานแห่งชาติคุณชัยวัฒน์ลิ้มลิขิตอักษรนะฮะ
ครับ
ก็จับคู่กันแล้วก็ยึด ก็แจ้งความร้องทุกข์แล้วก็นำหลักฐาน พิสูจน์ แล้วก็มีการดำเนินคดีกฎหมาย สำคัญสำคัญเยอะเลยนะครับ
อ่าครับ
อันนี้ก็เป็นเกี่ยวกับคดีป่าไม้อุทยานต่างๆนะครับ
อืม
แต่ถ้าจะไปพูดถึงว่าผู้ทรงอิทธิพลนี้มันก็คนละจะความหมายกันนะครับ
อืม ครับฮะ
เนี่ยเช่นขณะนี้ที่อเมริกา วันนี้ magazine Time ใช่ไหมครับเขาก็จัด
ครับ
เรื่องของ อะไร one hundred
ผู้ทรงอิทธิพล
next twenty twenty-three ใช่ไหมครับ
ครับ
ก็มีคนไทยเราคนหนึ่งไปใช่ไหมครับพิธา
อ่า อืม ครับ
อ่าซึ่งได้รับการจัดอันดับว่าเป็นผู้มีอิทธิพล อ่าของคนรุ่นใหม่
อ่า
ทีนี้ว่าไอ้ทางโน้นเนี่ยเวลาเขาจัดเนี่ยเขาก็จัดตาม อ่าเขาก็ทุกวันนี้เราจะได้ยินคำว่าค่านิยมประชาธิปไตยใช่ไหมครับ
อ่าครับ
เขาก็จะไปจัดอันดับเนี่ยก็มีร้อยคนก็มีมาจากวงการต่างๆอะไรต่างๆทีนี้ แม้แม้กระทั่งดูรางวัลโนเบลนะครับ
อ่า
เขาก็ให้คุณค่าความเป็นประชาธิปไตย
อืม
ล่าสุดเขามอบรางวัลให้กับ ชาวอิหร่านนะครับที่ยัง
อ่า
ยังถูกคุมขังอยู่ในคุกอิหร่านเลยนะครับที่ออกมาต่อสู้กับว่า
ครับ
ไม่ปฏิบัติตาม กฎระเบียบกฎหมายของอิสลามนะฮะ
ครับ อ่า
เขาเขาก็มีวิธีการอะไรต่างๆเหล่านี้
อืม
นะครับ แต่ก็พูดไปก็เพื่อให้โยงให้เห็นถึงว่า ทางตะวันตกเนี่ย สื่อนั่นแหละก็คือผู้มีอิทธิพล
อ่าครับ
อย่างสื่อสารมวลชนนะครับ ของไทยไม่เท่าไรนะครับของไทยเนี่ย
อ่า ครับ
มันของสื่อมวลชนตะวันตกเนี่ยมันระดับโลกอยู่แล้วนะสหรัฐยุโรปอะไรต่างๆเนี่ย
อ่า
แต่ของไทยยังไม่เข้าข่ายสมัยก่อนก็มีเหมือนกันนะครับ
ครับ
ชี้นก ชี้นกเป็นไม้ชี้ไม้เป็นนกอะไรก็มีเหมือนกันนะครับแต่แต่เดี๋ยวนี้มันมันสังคมมันก็เปลี่ยนแปลงไปเยอะมาเป็นลำดับหลายสิบปีแล้วเนี่ยนะครับ
ครับ มันมีความหลากหลายมากขึ้น
มัน
อ่า
ใช่ใช่ความคิดเห็นที่หลากหลายแตกต่างการเรียนรู้อะไรต่างๆการศึกษามีสูงขึ้นนะครับ
ครับ
ดังนั้นเองเนี่ย ที่เราวันนี้คุยกันถึงผู้มีอิทธิพลเนี่ย ก็บอกได้เลยว่าคำว่าผู้มีอิทธิพลนี้หมายถึง ผู้ที่มีจิตเป็นอกุศล มีเจตนาไม่ดีนะครับก็คือทุจริตนะครับจะเป็นทางกายทางวาจาก็อยู่ที่ว่าเขาเกี่ยวข้องอยู่ในแวดวงวงการไหน
ครับ
เขาอยู่ในวงการเมืองวงการข้าราชการก็ฉ้อราษฎร์บังหลวงแต่ถ้าเขาอยู่ในวงการธุรกิจ
ครับ ครับ
เขาก็ฉ้อโกงกิจการ ของผู้ถือหุ้นใช่ไหมครับ
อ่าครับ
หรือในตลาดหลักทรัพย์เนี่ยมันก็มีใช่ไหมครับอย่างที่เห็นกันอยู่
อ่าครับ
มันมันก็มีความมืดดำอยู่ในในนั้นเยอะนะครับถึงแม้เราจะมีกลต คณะกรรมการกำกับตลาดหลักทรัพย์เนี่ย
ครับ
แต่ก็ไม่กล้าแตะ ถึงแม้จะมีข้อมูลอะไรเขาก็อ้างว่าเออกฎมันข้อมูลไม่พอเดี๋ยวมันจะกระทบตรงนั้นตรงนี้
อืม ฮะ
มันก็จะมี ผู้มีอิทธิพลอีกกลุ่มหนึ่งซ้อนอยู่ <laughs> นะฮะผู้ถือหุ้นมาจากไหนก็ไม่รู้อีกนะฮะ
<laughs> ครับ อ่า อ่าครับ
อะไรต่างๆเนี่ย ดังนั้นเราก็ต้องรู้เท่าทันเหมือนกันนะครับ
ฮะครับ
ทีนี้ว่าเราจะทำกันอย่างไรก็อย่างที่ผมว่านะครับที่เรามาคุยกันเนี่ย
อืม
เราอยากจะเห็นการจับกุมการกระทำทุจริต
ครับ
ก็คือไม่ใช่ไปแกล้งแล้วก็ทำตามตรงไปตรงมาตามประจักษ์พยานหลักฐานไม่กลัวเกรงกลัวหน้าอินหน้าพรหมนะครับ
อ่า อ่า
แล้วก็ส่วนจะต่อสู้คดีอะไรก็เป็นไปตามสิทธิทางกฎหมายต่างๆตามกระบวนการยุติธรรมนะครับก็พิสูจน์กันต่อไป
ฮะ ครับฮะ
ถ้าเราทำอย่างนี้ได้เนี่ยประเทศไทยเราจะพัฒนาขึ้นแล้วก็จะน่าน่าจะเป็นความหวัง
อืม
ของ
ครับ
คนไทยในรุ่นต่อๆไปด้วยนะครับ
อ่าครับ
แต่ว่าถ้าเราตรงนี้ตับดักตรงนี้เราไม่ผ่านนะครับ
มีการ ครับ
เราเราอย่าไปพูดเลยคำว่าประชาธิปไตยเราอย่าไปพูดเลยอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับมันไม่มีทางเกิดขึ้นได้หรอกครับ
อืม ครับ ฮะครับอาจารย์ครับมีการมองกันว่าถ้ากระบวนการทางกฎหมายดำเนินการอย่างจริงจังและเที่ยงธรรมก็จะเป็นทั้งการป้องกันและก็ป้องปรามเรื่องของการที่จะกระทำผิดในการสร้างอิทธิพลขึ้นมาอันนี้อาจารย์มองยังไงฮะ
เอ่อคือคือพูดถึงว่า จะจะพูดถึงกระบวนการยุติธรรมทั้งหมดเลยใช่ไหมครับ
อ่าครับอาจารย์ครับ
อ่า ก็เอ่อก็ด่านด่านแรกสุดก็คือตำรวจนะฮะ
ครับ
ตำรวจแล้วก็มา อัยการ แล้วก็มาศาลแล้วก็มาราชทัณฑ์นะฮะ
อ่า ครับ
อ่าสี่หน่วยงานนี้มันก็จะอยู่ใน กระบวนการอ่ะก็ก็ เรียกว่าด่านที่หนึ่งด่านที่สองด่านที่สามด่านที่สี่ ฉะนั้นเองในแต่ละด่านเนี่ย
ครับ
มันถ้ามีการแทรกแซงด้วย อิทธิพล ด้วยอำนาจอะไรก็แล้วแต่เนี่ย
อืม ครับ
มันไม่ควรจะเกิดขึ้น แล้วมัน มันเกิดขึ้นไม่ได้หรอกครับถ้ามันเกิดขึ้นแล้วเนี่ย มันจะกระทบต่อ ความน่าเชื่อถือของกระบวนการยุติธรรมของเราเช่นว่าเราบอกโอ้ประเทศเรานะน่ามาลงทุนนะครับเรามีวัตถุดิบเรามีแรงงานเรามีค่าจ้างไม่แพงจนเกินไป
อ่า ครับ อ่า ครับ
เราอย่างโน้นอย่างนี้เนี่ยแต่พอเขามาลงทุนแล้วเนี่ย ก็มาเจอกระบวนการยุติธรรม ที่ไม่น่าเชื่อถือนะครับก็อย่างที่เราเคยมันมีข่าวกันนี่ใช่ไหมครับที่ว่า
อ่า ครับ
มีการ ลัก ลักตัวไปเรียกค่าไถ่ ไปเรียกเรียกร้อง
อ่าครับ
ให้ต้องจ่ายเงินอย่างงู้นอย่างนี้ถึงจะสามารถทำธุรกิจได้ไอ้ติดขัดตรงนั้นตรงนี้อะไรเนี่ย
ครับ
อันนี้ประเทศชาติเราก็เสียหายซึ่งตรงนี้เนี่ย
ครับ
ไม่รู้รัฐบาลเขาจะให้ความสำคัญแค่ไหนเพราะในขณะเดียวกันเอเอเอเนี่ยขณะนี้ที่เกิดขึ้นมาตัวบุคคลอะไรต่างๆเนี่ยสังคมก็
อืม
ก็อีหลักอีเหลือแล้วก็แบบ แบบ มีความรู้สึกสับสนนะครับว่าเอ๊ะ
ครับ
ทำไมมันปฏิบัติไม่เท่าเทียมกัน
อ่า
แล้วอันนี้พิเศษกว่าตรงไหนอะไรยังไงเนี่ยนะครับก็อย่างที่เราทราบกันอยู่อันนี้มันก็จะเป็นเรียกว่า
ครับ
เป็นกรณีศึกษาที่ ที่ ที่มันจะต้องคลี่คลาย คือคือแม่พูดถึงตรงนี้ก็อยากจะยกตัวอย่างเช่นว่า
อืม
พระรูปหนึ่งใช่ไหมครับที่ตอนนั้นเกิดเหตุอะไรป่านนี้จนยังไม่รู้เลยว่าอยู่ที่ไหน
อืม
ใช่ไหมฮะอันนี้ตั้งกี่ปีแล้วอ่ะสิบสิบกว่าปีแล้วใช่ไหมครับ
ครับ อ่า ครับ
ก็เป็นคดีใหญ่
อ่า
เรื่องราวใหญ่โต อะไรต่างๆทั้งหลายที่ก็เป็นวัดที่ไม่เป็นไปตาม
ครับ
พระพุทธพจน์ของ ตามในพระไตรปิฎกนะครับก็สอน
อ่าครับ
อะไรที่แตกต่างกันไป
อืม
เพราะฉะนั้นเองผมผมว่านะครับว่า ขณะนี้ที่สำคัญที่สุดก็คือประชาชนต้องตื่นรู้แล้วก็ต้องสนใจคือคือถึงแม้ไม่ได้เรียนนิติศาสตร์เรียนรัฐศาสตร์เราก็เรียนจากไอ้หน้าจอโทรทัศน์เนี่ยครับข่าวสารหนังสือพิมพ์ประจำวันแล้วก็ผู้รู้เขาวิพากษ์วิจารณ์กันอย่างไรไอ้คนที่จะมาพูดบิดเบือนมันคง
ครับ
ไม่กล้ามาพูดบิดเบือนหน้าจอโทรทัศน์หรือว่ามาแสดงความคิดที่มัน
อืม
มันไม่ถูกต้องอะนะครับแต่ว่าเขาก็ลับหลังเขาก็แอบช่วยนะครับเราก็มาฟังคนที่มีความรู้มีมีความคิดดีต่อบ้านเมืองฟังเขาวิพากษ์วิจารณ์ให้ตั้งข้อสังเกตอะไรเนี่ยเราก็ทำความใจความเข้าใจไปเรื่อยๆเนี่ยมันก็จะมีส่วนทำให้ประชาชนเราก็ก็ตื่นรู้มากขึ้นแล้วก็เข้าใจมากขึ้นจะไม่ยอมให้ใครมาข่มเหงง่ายๆหรือว่ามามาหลอกลวงกันง่ายๆอะไรต่างๆเนี่ยนะครับแล้วก็ในขณะเดียวกันให้ความร่วมมือกับ
ครับ อืม ครับ อืม ครับ
มีอะไรก็ ติดต่อภาครัฐเขาไม่เดินเครื่องก็มาสื่อมวลชนเลยนะครับแล้วก็มีภาพเป็นหลักฐานอะไรเนี่ยช่วยกันทำเถอะครับมันจะได้ขจัดคนไม่ดีออกไปจากสังคมไทยครับ
อ่า ครับ อืม ครับผมเอาละครับวันนี้ต้องขอบคุณท่านอาจารย์ทวีศักดิ์มากครับที่มาร่วมพูดคุยแล้วก็ทำให้เราเห็นแล้วก็เข้าใจได้ลึกลงไปมากกว่า สิ่งที่เป็นอยู่นั่นก็คือผู้มีอิทธิพลนะครับขอบพระคุณอาจารย์มากครับ
ครับยินดีครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
กับท่านอาจารย์ทวีศักดิ์ อุ่นจิตติกุลนะครับนักวิชาการอิสระ commentator ประจำรายการเสียงสะท้อนสื่อ Media Focus นะครับเราพักกันสักครู่หนึ่งแล้วเดี๋ยวช่วงหน้ามาว่ากันต่อในช่วงสายตรงจากสภาครับ
เสียงสะท้อนสื่อ Media Focus